ก็ตอนนี้ก็มาอัปเดตนะคะ นี่ค่ะน้องยาก็เอาเนี่ยค่ะขอนไม้ที่เรามีนะคะ มาดัดแปลง เพื่อจะมาวางตรงนั้นนะคะ เห็นไหมมันเป็นกองมันติดพื้นค่ะ แม่เขาก็กลัวงูมาซุกนะคะ ไม่ใช่อะไรหรอก แล้วก็ไอเศษอ่อนๆเศษฟืนน้อยๆนะคะ
หน้าโลด
เราก็จะ
ไฟมันไปฮอด
ให้น้องเขาเผาถ่านไปเลยนะคะ
เพราะว่าอยู่
ดูค่ะเขาเอาของที่เรามีค่ะ
หน้าพอ
มาดัดแปลง
นั่นล่ะพ่อกับแม่น่ะ เพิ่นซื้อมาไว้ตั้งแต่เพิ่นยัง
นี่เขาเป็นช่างนะคะเขาเลยทำเป็นบ้านน้องยาเขาก็สร้างเอง
ไปเล่นนากับน้องสาว
ใช่ ใช่ค่ะ ช่างที่ทำห้องครัวป้าไปซี่แวะมาหาแม่เมื่อเช้านะคะ เข้ามาถามว่าไอ้ตรงเพิงตรงนั้นตรงจานคว่ำจานค่ะตรงติดกับห้องน้ำใครมาทำไม่ทำดีจัง
มันปรับบ่ได้
แม่ก็บอกก็อ๋อก็พ่อบ้านคิดเขาบอกว่า ทำดีเนอะ
สองสามหลัง
แม่ค่ะ
เที่ยวมาสีนี่
ดูสิคะแป๊บเดียว
อยู่ได้แต่ว่าเพิ่นเป็นหยัง
เห็นไหม แป๊บเดียวนี่ไม่ใช่แบบว่านั่นนะคะทำดีด้วย นี่ค่ะ
ว่าไงแฝง
ก็มาดูนะคะ ตอนนี้นะคะ น้องยาเขาก็ทำชั้นนี้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เอาไปวางไว้ข้างบนนะคะ พวก ถ่าน พวกอะไรที่เป็นสัดเป็นส่วนนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นถุงถ่านแล้วก็อันนั้นเราไว้ขายนะคะ พวกลังเก่าแล้วก็ พวกขวดพลาสติก พวกพลาสติกอะไรเงี้ยเราจะเอาไว้ขายนะคะ นี่ค่ะ อ้าวยาเมื่อวานเอาไปไม่ไหวใช่ไหม
ไม่ไหว
อ๋อโอเค วันนี้ได้ มัดใส่ท้ายรถได้วันนี้
เตรียมมากเลย
อ่าฮะ
เอาหญ้าไปก็เต็มเลย
โอ้ใช่ใช่ ก็ นี่นะคะชั้น ก็ใช้เสาที่เรามีนะคะ นี่ค่ะแบบนี้นะคะ เป็นเสาเป็นอะไรแบบนี้ ก็คือเอาของที่เรามีค่ะ ตอนนี้นะคะ น้องยาเขากำลังทำอะไรนะคะ เราจะให้เขาเผาถ่านก็คือเนี่ยค่ะ จากไอ้ไม้ที่ตัดไว้นะคะ เป็นท่อนเป็นท่อน ตอนนี้เราก็ซื้อนะคะ ไอ้ถังเผาถ่านนะคะ เดี๋ยวนี้สะดวกค่ะ ทันสมัยมากขึ้นนะคะ เนี่ยถังเผาถ่าน เดี๋ยวจะดูวิธีเขาเผากันนะคะ ก็จะเผายังไง ก็ เนี่ยกำลังจะกิ้งไปนะคะ กำลังจะกิ้งไป เผานู่นนะคะ กลางๆที่เรานู่นค่ะ ดีหน่อยที่เยอะค่ะ ที่กว้าง
เผาไก่แล้วก็ได้ฟันหลาย
อือฮะ บอกเผาใกล้คนไม่ค่อยได้นะ เผาถ่านนะเผาแบบ ทำถ่านนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ อย่างเราฟันลงมามันแบบว่ามันกีดขวางทางเดินคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ มันอะไรนะสังกะสีก็จะทำให้สังกะสีรั่วค่ะ แล้วก็ตัด ออกตัดอะไรมา ทำการเผาทำการ เนี่ยค่ะ ฟืนไปกองไว้ตรงนั้นค่ะ เต็มเลยเนี่ย เห็นไหมคะ ที่มันกว้างค่ะ เผาตรงไหนก็ได้นะคะถ่านบางบ้านนะคะเขามีตั้งแบบว่าโอ้โหหลายอันเลยนะคะ ที่เขาเผาขายกันอะ แต่ป้าไปเสียมาไว้ใช้เฉพาะครอบครัวค่ะละออนเดียวพอ เอาไว้เผาไว้ เวลา เราจะ ทำแบบว่าไม้อะไรของเราแบบที่เราฟันมาที่มันแบบว่าคือไม่ได้ใช้ประโยชน์ เอาไว้ก็งูมาซ่อนอยู่ข้างล่างนะคะ ไม่ไหวนะคะ ทำให้ใช้ประโยชน์ได้ดีกว่านะคะ นี่ค่ะ เมื่อวานนี้ก็ให้น้องยาเขาลื้อออกมานะคะ ก็เนี่ยจะเผาเป็นถ่านหมดเลยนะคะ พวกนี้ ดีกว่าเอามากองไว้แล้วงูมันมาชอบอยู่ข้างใต้ค่ะ ป้าไปซี่ไม่ค่อยชอบ เราต้องทำให้มันสะอาดนะเนาะ ก็ตอนนี้นะคะ น้องยาก็กำลังเตรียมพื้นที่อยู่นะคะ ก็นี่ค่ะรถน้อยของเราที่เราไปซื้อกันมาวันนู้นนะคะ วันที่เราไปสั่งไม้นะคะ ก็ใช้ประโยชน์ได้นะคะรถน้อยนี่ค่ะ เหมาะกับสวนเล็กๆอย่างเรานะคะ รถน้อยเงี้ยไอ้มันจะมีรถซุกอ่ะเขาเรียกอะไรไม่รู้นะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ ไม่รู้เรียกว่าอะไร ลุงคริสก็บอกว่าเนี่ยอยากจะดูว่าน้องยาเขาจะเผาถ่านแบบไหนนะคะ make charcoal ยังไงคะโทรขึ้นไปเมื่อกี้ก็ไม่ยอมรับสายค่ะ ได้กาแฟขึ้นไปแก้วหนึ่ง แกไม่ยอมรับสายเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็ให้น้องยาเตรียมของก่อนนะคะ ก็กำลังทำชั้นวางอะค่ะ วางให้ถังมันไม่วางกับพื้นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวความร้อนมันจะไม่ เขาเรียกอะไรนะ ไม่หมุนเวียน เพราะมันติดพื้นเกินนะคะ มันต้องยกแบบนี้นะคะ ป้าเพรชชี่ก็ไม่เคยนะคะ แต่น้องยาเขามี
ถ้าเอาฝังแบบดินแบบเดี๋ยวเกิดฝนตกอะไร
อ๋อ ถ้าเอาตั้งพื้นเผื่อฝนตกอะไรอย่างนี้นะคะเดี๋ยวน้ำมันจะซึมเข้าไป มันจะทำให้ถ่านของเรา ไม่เป็นถ่านนะคะ ก็คือเปียกแล้วมันก็จะดับไปนั่นเองนะคะ เราก็เลยต้องยกแบบนี้นะคะ ยกพื้นขึ้น ทีนี้น้องยาเขากำลังเลือกไม้นะคะ เลือกไม้ใส่ลงไปในถัง เนี่ยใส่ลงไปในถัง โอ้น้ำแข็งมาส่งละ แบบนี้นะคะ ข้างในถัง แฟนทางบ้านจะเอาไปนะคะ ไม่ไว้ใช้เฉพาะครอบครัวค่ะ เราไม่ได้ทำขายเนาะ อย่างพวกที่เขาทำขายเขาก็ขุดดิน เห็นไหมคะ เป็นเตาเตาอ่ะ เตาใหญ่ๆอ่ะ ดินเป็นโพน เป็นเหมือนภูเขาเล็กๆนะคะ ข้างล่างแล้วก็คือไม้ค่ะ แต่นี่เราเอามาใช้ครอบครัว
เขาเรียกเผาผีอยู่
อ๋อ อันนั้นเหมือนเตาเผาผีใช่ไหม
เขาเรียกว่าเผาผีชื่อ
อ๋อชื่อเตาอันนั้นเขาเรียกเตาเผาผีอะน้องยาบอกนะคะ
เขาเรียกกัน ออกมาที30-40 สอบได้ครับ
โอ้โห ได้เผาทีได้40 30 40สอบเลยนะคะ ไอเตาผีเนี่ยเขาเรียกเตาผีนะคะ เตาเผาถ่านแบบเป็นนูนเป็นนูนๆนะคะ เหมือนภูเขาเล็กๆน่ะ เขาเรียกเตาเผาผีก็คือเผาถ่านนี่แหละ แต่นี้เรามาใช้ครอบครัวแบบเศษไม้อย่างเงี้ยค่ะ มากองไว้ งูเนาะ มันก็มาซ่อนนะคะ เจอไปหลายตัวนะคะ ไม่ไหวละ มันรก มันกลางทุ่งนาค่ะ มันก็ต้องทำไป
แต่เวลาเผามันจะ
สะ
ไหม้จากข้างบนลงไปข้างล่าง
อ๋อ
แปลกนะ
มันจะไหม้จากข้างบนลงไปข้างล่างอะน้องยาบอก เขาก็มีของเขาเหมือนกันนะน้องยาก็เลยทำเป็น
เราสังเกตดูเผาเอ้าข้างล่างไม่ไหม้ข้างบนไหม้หมดแล้ว
แต่มันไม่เป็นขี้เถ้าหมดเหรอ ไม่ใช่ไหม
เราสังเกตควันดู
อ๋อ ต้องสังเกตควัน
ถ้าเกิดว่ามันสังเกตดูว่ามันไหม้หมดแล้วเราก็ปิดปากเตาเลยครับ เดี๋ยวมันก็ดับเองมัน
อ๋อ
ปิดไม่ให้อากาศเข้าแล้วก็ดับ ดับแล้วพรุ่งนี้ถ้ามันเย็นเราก็มาเปิด พรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ก็ได้แล้วแต่ถ้ามันดับแล้วมันก็ไม่ไหม้นะครับ
พอมันเย็นแล้วเราก็เก็บใส่กระสอบใช่ไหม เออ ก็ง่ายดีเนาะ นี่แหละค่ะ อยากจะดูนี่แหละ ถึงมาถ่ายให้แฟนทางบ้านดูนะคะ เพราะก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันค่ะ เอาทางนี้ป้าพี่ซี่ซื้อมา600เท่าไหร่น้องยามเมื่อวานไปกับคุณคิด
670
670นะคะ ไปซื้อมาไว้ใช้ค่ะ มันอยู่แล้วมันเป็นถังแบบนี้ค่ะ ถังน้ำมันเก่าอย่างเงี้ยค่ะ มันอยู่ได้นานค่ะ อยู่ได้หลายปีเลยแหละ ไม่ใช้แล้วก็ไปเก็บไว้มุมไหนก็ได้ค่ะ มันไม่ได้แบบหนักเหมือนปูนเหมือนโอ่งอ่ะ อันนั้นมันย้ายยากเขาโอ่งอ่ะ โอ่งอ่ะเห็นไหม น่ะ นะคะไอเศษอะไรอย่างนั้นนะคะก็ต้องเผาไฟค่ะ เพราะว่ามันทำให้วิสัยทัศน์การมองเสียนะคะ เดี๋ยวไปเรียกลุงคิดก่อนนะคะ แล้วก็นี่แหละให้น้องยาเขาเรียงฟืนก่อนนะคะ นี่ค่ะเขาก็เรียงแบบนี้นะคะ แฟนทางบ้านเผื่อซื้อไปก็จะได้ทำเป็นนะคะ ก็เรามีความรู้ใหม่ๆนะคะ เราก็แบ่งปันกันไปเนาะ ก็อย่างนี้ค่ะเรียงแบบนี้เนาะ แฟนทางบ้านเห็นเนาะ เดี๋ยวป้าพี่ซี่ขอไปเรียกลุงคิดก่อนนะคะ ตอนนี้ลุงคิดกับโซดานะคะ ก็ลงมาดูแล้วนะคะ เนี่ยตอนนี้ลุงคิดก็มาช่วยน้องยานะ แกไม่เคยเห็นค่ะ เพิ่งไปเรียกแกลงมา
ไก่เต็มแล้ว
ไก่เต็มแล้วนะคะ น้องยาบอกสองเตาน่าจะพอไหม
เตาอาจจะสามก็ได้
อาจจะสามใช่ไหมเออใช่ อันนั้นมันอันใหญ่เนาะ
ครับอันใหญ่ไม่รู้จะได้เผาหรือเปล่าไม่แน่ผมลอง
เออถ้าเผาไม่ได้ยาก็ไม่เป็นไรก็เอาไว้ทำอย่างอื่น
ครับ
เอาไว้แต่ง
อันนี้ ถ้านั่นก็เอาไว้ลองสุดท้ายเลย
เออเอาไว้ลอง
แต่ผมว่าเราเคยลองแล้วมันไหม้ไม่หมดครับ
อืนอกจากเอาไว้ข้างบนไหม
เพราะว่าถ้าไม่ไอ้ถ้าเผา จริงๆแล้วมันใช้เวลานานดีกว่าตัวนี้จะละลายครับ
อืม เออเหรอ
เพราะตัวนี้มันบางเนี่ย
เออใช่ใช่โอเค
มันใช้ความร้อนมากครับ
เอองั้นก็เอาไว้ตกแต่งสวนดีกว่า
เดี๋ยวครับเดี๋ยวถังมันเสียหายครับ
เออใช่
อายุการใช้งานถังจะสั้นลงครับ
ค่ะน้องยาเขาบอกว่าที่เขาเคยเผานะคะ ไอ้ท่อนใหญ่ๆเนี่ยมันใช้เวลาเผานานนะคะ แล้วมันอาจจะทำให้ถังละลายได้นะคะ เพราะมันไม่ใช่ดินเนาะ อย่างดินบางทีมันยังแตกเลยนะคะ ที่เขาใช้ดินเผากันนะคะ
ผมเคยเผาที่บ้านก้นทะลุเลย
โอ้เหรอ
ก้นไม่ได้ทะลุเลย
โอ้โห
ต้องมาหาเหล็กเชื่อม
อื
ปะอีกทีครับ
ม
ถังก็ซื้อก็แพงอยู่ได้เกือบพันเนาะ
อืมใช่
ผมว่าจะท่อนขนาดนี้ได้อยู่พวกนี้ขนาดนี้ได้หมด
เออท่อนพวกนี้ได้นะคะ
ครับ
ที่เขาผู้ที่เขาเคยทำมานะคะเขาจะรู้นะคะ คือเขามีประสบการณ์อะพูดง่ายๆนะคะ
แต่ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อแล้วผมก็เผาหมดแหละแม่ผมบอกอย่าไปเผา
อืม
มันไหม้ไม่หมดเขาบอก
เออแม่น้องยาก็เคยเตือนค่ะตอนน้องยาซื้อมาแรกๆก็เผาทุกอย่างนะ
ไม่ฟัง
ที่ไหนได้ก้นทะลุเลย ก้นเตาทะลุเลยนะคะ ร้อ นเกิ น
How long he make the fire down there? How many hours?
One day
One day.
up to him บอกว่า can observe smoke อะ สังเกตควันเอา
ติดควัน
เออ him can know
มันจะ เปลี่ยนสีครับ ตอนแรกควันมันจะสี
But we have to put over in the fire or something, yeah?
Yeah, เดี๋ยว give him do ก็ให้น้องยาเขาเรียงไปนะคะ เรียงเสร็จนั่นแหละจะดูเหมือนกัน
No, mean after when he go home, what we have to do?
เดี๋ยว him tell later.
We have a green here.
ต้องอย่าใส่เยอะเกินกว่าจะปิดฝานะคะ เพราะว่าต้องปิดฝานะคะ ไม่งั้นมันจะไม่อบนะคะ นี่ค่ะ ต้องเอาฝามาเช็คนะคะว่า อันนี้เขาเลือกให้หรือเราเลือกเองนี่ถังอะ
เลือกเองของคุณพิษตัวนี้สวยที่สุดเลย
เหรอโอเค
ครับ แต่ขอบมันจะไม่ค่อยอันนั้น
เออไม่ค่อยนั่น แต่มันสวยสุดละ
ขอบก็ อันนั้นก็ไม่ดีก็เลยเปลี่ยนมาเป็นอันนี้อันนี้ก็พอ
เออ อ้าวแล้วเราไม่เผาไฟก่อนเหรอ
ก็เผาที่หลังได้
อ๋อ
ครับเผาแล้วมันติดเองมันเองครับ
อ๋อ โอ้นี่ดูนะดูเขาล็อก เดี๋ยวไปดูตรงนู้นด้วย
ล็อกพออยู่ก็พอแล้ว
ย่าบอกว่าล็อกพออยู่นะคะ
ก็เดี๋ยวก็ไขออก <laughs> เดี๋ยวจะไขออกยาก
อย่าไปยกเอ้ยยก ล็อกแน่นเกินนะคะก็จะมีที่ล็อกฝาไว้นะคะ
อยู่แล้ว
ล็อกแน่นเกินก็เปิดยากนะคะเจอความร้อนเข้าไปอีก
อยู่แล้วครับ เอาละครับ
โอเคทีนี้ก็
เตรียมไฟครับ
เตรียมไฟนะคะคือปิดฝาก่อนนะคะที่น้องยาเขาเคยทำเพราะว่าถ้าเกิดเราไปจุดไฟก่อนเราจะปิดฝายากมาก ซึ่งไม่โอเคนะคะ
แต่บางคน
อ๋อจุดจากข้างล่างเหรอ
ครับ
อ๋อเนี่ยเขาจุดจากข้างล่างค่ะเขาเอาฟืนไปก่อโอ้มีหน้าก็ถึงยกพื้นสูงค่ะเขาก่อจากข้างล่างค่ะ
เอาขี้กระบองมายา
ครับ
ไปเอาลุงคิดนะคะ ไปเอาขี้กระบองให้นะคะ อ๋อฝั่งนี้ก็ต้องใช้ดินปิดนะคะอุ้ยป้าพี่ซี่เพิ่งเห็นค่ะ
จริงๆก็เปิดฝั่งนี้ก็ได้
เหรอ
แต่ทีนี้ผมปิดไว้ก็ได้ไม่เป็นไรครับมันมีหลายสูตรครับ <laughs> สูตรไม่ตายตัวครับ
สูตรไม่ตายตัวนะคะปิดดินไว้ก็ได้หรือว่า จะเปิดก็ได้นะคะเปิดปิดฝั่งไหนก็ได้ ลุงคิดก็ตามมาดูตลอดเลยนะคะเนี่ยไม่เคยเห็นกันค่ะ
Yeah, next time I can make myself.
ดีก้อนอิฐบ้านเราเยอะเนาะ
ครับ เอาลองให้มันฐานมัน ไม่ล้ม
ลองเพื่อให้มันไม่ล้มนะคะ
เพราะว่ามันจะมีน้ำหนัก
ให้มันดูมั่นคงค่ะมันให้ไม่ให้มัน
ปล่อยควันมันออกก็ได้แล้วเดี๋ยวค่อยปิดทีหลังครับ
โซดาก็นี่ค่ะ นางก็ตามดูทุกงานนะคะโซดานางก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
หมอนี่ก็ติดยาก ก่อไฟไม่ค่อยเก่ง
ยาบอก him not good for make fire แต่ลุงคิดอะ professional
Yeah.
เอาขี้กระบองมาด้วยไหมล่ะ
อะไรครับ
เออเดี๋ยวถ้ามีขี้กระบองอะ no problem
ไม่ได้ขุดลงข้างล่างเลย
อืม
ไปแล้ว
โซดาอย่าไปใกล้ถังลูก
Go away, Soda.
เออ มันร้อนนะ ไม่ใช่จะไปเดินสัมผัสอะขนหายเด้อ You cannot near too much นะ บอก
She learned for herself, <laughs> don't worry.
เอ อ
If there is fire, she go away.
นี่ค่ะน้องยาก่อไฟแล้วนะคะโซดา อย่าไปชิวๆนะ หางไหม หางไหมไฟนะลูก
Yeah, she go away. She's scared from fire.
เออโซดาเขาจะกลัวไฟค่ะ คิดเป่าค่ะ ลมยาวค่ะลุงคิดอะ อู้นี่ควันเริ่มขึ้นข้างบนแล้วค่ะ Look smoke
Come already.
เออ ควันเริ่มขึ้นข้างบนแล้วค่ะ อ๋อเขาก่อจากข้างล่างป้าเพชซี่ก็คิดว่าเขาก่อจากข้างบนนะคะ อะไรโซดา ก็ก่อเสร็จกันแล้วนะคะ ทีนี้เราก็รอนะคะ รอจนเขาบอกว่าวันหนึ่งก็ได้แล้วนะคะ ถ้าไม้ไม่ใหญ่นะคะ เดี๋ยวเย็นๆเราก็ค่อยดูกันอีกทีนะคะว่า จะออกมาเป็นแบบไหน นี่เขากลับมากันแล้วนะคะ คิดกับน้องยา
บ่มีผู้ใดมาซื้อสบู่ยาสีฟันให้ใส่เพิ่นว่าปะ โวยวายกันกับอัน
ตอนนี้นะคะ นี่มาดูนะคะ ตอนนี้ก็โอ้โหดูค่ะ เห็นไหมถังอุ้ยถังมันไหม้หรือเปล่าน่ะ
ไปเรื่อยๆครับแบบนี้แหละ
อุ้ยถังมันโอหรือเปล่ายา
มันอย่างนี้แหละอย่างเงี้ย
เหรอปกติใช่ไหม
ปกติเพราะมันร้อนครับร้อนมาก
อ๋อมันร้อนนะคะดูค่ะถังไหม้ไปเลยอ่ะนี่ลุงคิดก็มาถามว่ามันโอเคหรือเปล่า
นี่ขนาดถังหนานะ ตอนแรกไปเคาะ และ ถังตัวนี้เคาะหนาที่สุดแล้ว
เหรอหนาแล้วใช่ไหมโอเคยาขอบใจมาก โซดาบอกเช็คไม่ไหวมึงพ่อร้อน โซดาบอกอย่าให้หนูไปใกล้เลยหนูยังไม่อยากเป็นบาร์บีคิว
ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว But I want y'all call me before him open.
ก็ tomorrow ดีอะ you cannot open when damn hot
Oh,
เดี๋ยวไปก็เปลืองแก๊สลินครับ
but bring me.
<laughs> ไปวนกลับมา
ใช่
Okay, open tomorrow, yeah.
open tomorrow นู่นแหละ หรือไม่ก็ maybe 2 day later ต้องให้เย็นจริงๆเนาะยาเนาะ
ครับ เพราะว่าแกจะเหมางานครับ
เออ เออ
เหมาบ้าน
ใช่ค่ะ แล้วทีนี้นะคะ น้องยานะคะเขาก็เตรียมนะคะ ผ้า คือถ้าเกิดมันไหม้นะคะ โอเค ป้าเพชซี่อธิบายก่อนนะคะ ถ้าเกิดไม้เขาไหม้พอนั่นแล้วนะคะเขาจะมาอุดรู อุดรูเพื่อให้มันอบ เพราะถ้าเกิดคุณปล่อยควันแบบนี้นะคะ ไม้คุณจะไหม้หมดเลย จะกลายเป็นขี้เถ้าหมดเลย อันนี้น้องยาเขาก็เอาผ้านะคะนี่ค่ะ ผ้าใส่ดินนะคะ ชุบน้ำเย็นนะคะเขาจะปิดรูข้างบนนะคะ เพื่อไม่ให้ควันมันออก พอควันมันไม่ออกไฟมันก็จะดับเองอัตโนมัติ
แล้วก็ปิดเป็นเยอะ
เออ
ดินใส่ตรงนี้ครับ
อ๋อแล้วก็เอาดินปิดข้างล่างด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้ออกซิเจนเข้าไปเพื่อให้ไฟมันดับนั่นแหละค่ะ ความหมายหูยเห็นไหมคะ เมื่อเช้านี้นะคะ มันยังไม่อย่างนี้เลยนะคะ แต่ตอนนี้แบบหูยดูค่ะ อุ้ยนี่คือมันร้อนมากเลยนะคะ เนี่ย
ใส่เลยประมาณ
หู
30%
ย
ครับ
30%.
โอ้โหเนี่ย
ประมาณแค่ 30%
ค่ะ ออกมาละจ้าเนี่ยเพิ่นก็นั่งกินข้าวอยู่นี่จ้า
ปิดตอนนี้ก็ได้แต่ว่ามันจะเหลือนิดหน่อยครับ ถ้าไม่หมดก็รอบหน้าครับ
นี่ค่ะ มีคนมาหาแม่ป้าเพชซี่ค่ะ นี่ค่ะ ไม่รู้เขาเอาอะไรมาให้ป้าแม่ป้าเพชซี่เขาบอกว่าเอาปลามาให้นะคะ คือบ้านหลังนี้แปลกค่ะ มีแต่คนไปมาหาสู่ตลอดเนาะ
ตัวนี้ก็จะเอานี่ เอาไม้เนี่ยครับ
อันนี้น้องยาเขาก็คุยกับคุณคริสอยู่นะคะ
เอามาลงเผา
ก็นี่ค่ะ
ไม้เนี่ย เผานี่ได้
นี่ค่ะ ก็โอ้โหเห็นไหมเมื่อเช้าอะค่ะ อันนี้บ่ายแล้วนะคะ บ่ายประมาณเกือบ4 โมงเย็นแล้วนะคะ นี่ค่ะดูถังนะคะ
ครับ
Yeah, you can do.
ปิ๊กนี่
อุ้ย
ยัง
นี่ป้าเพชซี่ยืนอยู่ไกลขนาดนี้นะไอร้อนนี่ขึ้นมาเลยนะคะ
เผาพวกนี้มันก็จะเหลืออยู่ประมาณ
You cut it.
นี่แหละค่ะ เตาเผานะคะ เตาเผา น้องยาก็ทำเป็นค่ะ เราก็เลยแบบ
แต่ถ้าอย่างนี้ได้
เราดีใจมากเลยได้เข้ามาอยู่ ใกล้ๆเรานะคะดีใจมากๆเลย
ใส่นี่ มันต้องใส่เตา เตานี้มันได้ไม้เล็ก
ก็นี่นะคะ ตอนนี้นะคะก็มาดูนะคะ ผลงานถ่านของเรานะคะ ลุงคริสยังอยู่ข้างบนอยู่นะคะ ตอนนี้ <laughs> จะมาดูถ่าน ขอดูถ่านหน่อยนะคะ ว่าเผาแบบนี้มันจะออกมาแบบไหนนะคะ จะดำดีไหม นี่ค่ะ โอ้โห โออยู่นะคะเนี่ย โอ้โห โอ้แบบ อุ้ยดีเลยอ่ะ
หมดครับไหม้หมดเลย
นี่ค่ะ ไหม้ดีด้วยนะคะ นี่ โอ้โห เก็บ2 สอบเลยนะคะ ขนาดเราใช้แบบว่าไม่ ไม้เราก็ไม่ค่อยเยอะนะคะ แต่ก็ยังมีอยู่ค่ะ
ทางไม้แบบนี้มันจะได้ ไม้นี้ก็ไม่ได้เนาะ
ได้ ได้ครับ
นู่นค่ะยังเหลือเดี๋ยวเผาอีก2 เตาน่าจะหมดไหมยา
ของเสาน่าจะหมดแล้ว
2 เตาน่าจะหมดอยู่เนาะ ค่ะ นี่นะคะ คือผลงานนะคะ ที่เราเผาถ่านกันออกมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ก็จะเก็บไว้ใช้ดีกว่าเรามากองไว้แล้ว เมื่อกี้สังกะสีที่ไปเอามาจากเป็ดนะคะ มีงูตัวเล็กไปซ่อนอยู่อีกนะคะ มันกลางทุ่งนาเนาะนี่แหละค่ะทำไมเราถึงพยายามทำให้มันไม่รกกันนะคะ นู่นแม่ยังยืนมองอยู่เลยนะคะ ห่วงเป็ด ค่ะ ตรงกระสีตรงนั้นเอาไป ซันๆไว้นะคะ แบบมันมีอยู่2-3 อันนี้นี่น้องยาเขาจะมาลองไอ้ถ่านนี่ค่ะ เพื่อจะเก็บนี้นะคะ ก็ แม่ก็นุ่น <laughs> จัดการแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ป้าเพชรซี่ก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะ ก็เห็นผลงานของเตาเผาถ่านแบบรุ่นนี้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้วันใหม่แล้วนะคะ วันใหม่แล้วนะคะ ตอนที่เรามา เอา ถ่านเนี่ยค่ะ ทิ้งไว้นะคะ ประมาณให้มันเย็นค่ะ ประมาณ2 วันแล้วนะคะ